เดียวห้ามทานี่มันเปลือง
FC มาจากนครนะครับ
ถ้าสองก้อนนะขายถูก300อยู่
FC มาจากนคร
แมน ถ้าเอาสองก้อนก็ 300
เอาไปลองดูมันจะดีหรือไม่ดี
เขาขายเขาซื้อเยอะเลยนะเพราะว่าเขาใช้เห็นแล้ว
พอมาถึงลุงพล ก็สวนกันกับลุงพลพอดีครับเมื่อกี้ครับ
คนแถวนี้ก็ใช้เห็นยูทูบเบอร์นี่หลายคนเลยได้หน้าดำหน้าขาวแล้ว จริง
หน้าดำกลายเป็นขาวแล้วแต่เขาหอม
ปีใหม่นี่ฮอดเลยนี่
ไอ้เขาหอมเขาจูบอะไรมันก็ดำเลยนะ
จริง สวัสดียายจำลองคนสวยแน่ ก็ชมได้เนี่ย
เป็นภาษาฝรั่ง
FC มาจากนครนะครับ มาฮอดแล้วลุงพลเพิ่งก็ออกไปพอดีครับ สวนกัน สวนทางกัน
นี่ล่ะ
มาลุ้นกันนะครับเมื่อนี้ลุงม่นสิฮอด
เขาว่าท้าไว้แน่กันแดดนะเขาว่าสิทาเซรั่มไว้แน่
1,000 sub บ่ครับ ขาดอีก 55คนครับ จะถึงพันกันไหมเอ่ยมาลุ้นกัน
ใหญ่ข่อยว่า บ่เป็นคู่นะ แล้วยังเข้ามาในบ้านสวยๆแย่มันมีผู้บ่าวเลย
เจ้าของบ้านไป ปิดบัญชีนะครับปิดบัญชีไปธนาคารไปปิดบัญชีที่ว่า เปิดรับ ร่วมทำบุญที่วัด เมื่อวานนี้นะครับ ที่นิคมคำสร้อย มีศาลาน้อยกระต๊อบน้อยของใครเนาะมานอนอยู่นี่เนาะเอามาลงใหม่ ลมแรงมากเลยนะครับ ลมแรงจริงๆ
คนขยันลุย
นี่นะครับรวย รวยเฮงเฮง ตัวเด็ด79 หมู่ 2
ใช้ดีใช้แข็ง10 บาท
ดูแม่หมอเรานะครับ เสียงเซียมซีได้ตัวใดเนาะ
สักหัวหรือเปล่าเนี่ย ได้ตัวที่เจตนามาจากบ้านนั่นแหละ
โอ้ได้15นะครับอันนี้
เพราะว่า มาขอว่าจะ พิมพ์หนังสือสวดมนต์รับมาแล้ว15เล่มแต่ยังติดค้างจ่ายอยู่10กว่าเล่ม15อีก15เล่มนะก็เลยว่า ขอเลขราววันนี้ว่าจะซื้อตัวนี้ก็ได้ตรงกับที่ขอ
หมายเลข
ติดหรือเปล่ายังไม่ขึ้น เป็นวิดีโอป่ะไม่ได้เป็นอะไรติด
หมายเลข15นะครับ
ลุงมนเมื่อเราถ่ายวันนั้นน่ะวันถ่าย
ครับ
เลขรถลุงนะมอไซค์นะเลขอะไร
ไม่รู้ <laughs> เอาใส่กระเป๋า ไป ขอปะแป้งกัน
ที่เราถ่ายเมื่อเขาเอารถมอเตอร์ไซค์เราไปซ่อมนะ
ออกช่อง YouTube กับเขาแล้วป่ะ
ครับ
เอาเราเอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อมแล้วเขาเงินนะบนล่างนะมัน มอเตอร์ไซค์มันเลขเลย
อาจารย์ไหม
คันเก่าบ่
คันเก่านะคันสีขาวนะ
คันเก่า789
789นะ
ครับ นี่นะครับยาจิเดอร์ นี่แม่หมอนี่ก็
นี่มาขอพร
มาขอพรนะครับ
พ่อปู่ยศองค์ท้าวมหาพรหมชิระปัญชระพรหมา
ครับ
และ องค์พ่อปู่ยศสุวรรณนาคา องค์แม่ <coughs> นาง เทพีโสระพีและโสรดาตลอดจนย่าสีไพรทองก็ยังไม่ได้ขึ้นมา
ครับ
จะมา อนุโมทนาสาธุการร่วมกับการสร้างหนังสือสวดมนต์ทำวัด ฉบับแปลเช้าเย็นยังขาดปัจจัยจะไปจ่าย และไปถวายพระในการถวายวันทำ อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ในวันเนื่องในวันที่ 5 ธันวามหาราชจะถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระมหาปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงที่ทรงเสด็จสวรรคตแล้วจะอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ถวายณ ที่วัดโพสีและศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านไซพูน ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละก็เลยมาขอพรเพื่อได้จะเปิดขุมทรัพย์รับโชคจากบารมีปู่ย่าทั้งหลายนี่แหละจะได้ไป นำปัจจัยส่วนใดส่วนหนึ่งไป จ่ายเพิ่มเติมสมทบ เพราะว่ายังขาดปัจจัยอยู่ก็เลยมาขอบารมี พ่อปู่แม่ย่าทั้งหลายนี่แหละขอพรนี้ให้สำเร็จแก่ลูกปังๆ
ครับ
กำลังจะไปขอ ปะแป้ง
อันนี้แม่หมอนะครับที่มาทำพิธีเกี่ยวกับบ้านลุงพลตลอดนะครับวันที่ขึ้นบ้านใหม่ก็นำสวดนะครับ ก็นำสวดนำทำพิธีกล่าวพิธีนะครับ
แม่ไปเอาจานมา
แกจะมาทำตั้งแต่เริ่มที่บ้านหลังนี้ยังไม่ก่อสร้างเลยนะครับ
ลุงพลมีแต่ลุงพล
ครับมีแกคนเดียวนะครับครับนี่แหละครับ
ตั้งแต่โดนตำรวจ เปิดฟ้าเปิดดิน
คนนี้แหละครับยืนหนึ่งเลย ผมเคยไปยกบ้านไปยกของในบ้านช่วยแกอยู่นะครับตอนที่แกเอา พระอะไรนะ
พระอังคารเพ็ญ
กับอะไรนะพระเวสสุวรรณหรืออะไรนะ
พระเวสสุวรรณ
ครับท้าวเวสสุวรรณ
มาให้ลุงพลก่อนที่จะมีสาบานแล้วก็มาย้ายห้องพระ
ครับครับ
ใช่จัดในที่สถานที่เหมาะสม
นี่แหละครับ คนที่มาทำพิธีอะไรต่างๆ
ดูแลลุงพลอยู่เบื้องหลัง
ตลอดเลย
เปิดโชคเปิดลาภเปิดทิศเปิดทางขอเปิดทรัพย์รับโชคในมื้อนี้นำแป้งโบราณได้มาขอ
แม่มาเองเลยนะครับ แม่มาเองเลย
ถ่ายให้หน่อย
แม่มาเองเลยนะครับ
ก่อนที่จะขอสวดก่อนนะแป๊บนึงนะโมตัสสะ
ครับแม่สวดก่อน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีคงคา
ปฐวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
บารมี
บารมี
องค์พระแม่โสระพี
องค์พระแม่โสระพี
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทอง
รับขันขอขมา
รับขันขอขมาด้วย
สาธุ
สาธุ
นามามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัชตังมณีวาทนังวาปิชังวาอาทังวาปัตทังวาเอหิอคัจฉยะอิติมีมานะมามิหังนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัชตังมณีวาทนังวาปิชังวาอาทังวาปัตทังวาเอหิอคัจฉยะอิติมีมานะมามิหังนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัชตังมณีวาทนังวาปิชังวาอาทังวาปัตทังวาเอหิอคัจฉยะอิติมีมานะมามิหังทนังโภคังมามะอาคัจฉยะอาคัจฉหิมะมะมาติงสาธุ
นะครับ สวดแล้วนะครับ สวดพิธีขอนะครับ
ทาก่อน
ขอวันนี้แป้งกับแป้งดินสอพองได้ผ่องใสแป้งโบราณโบราณได้นี่นำมาฝากมาถวายวันนี้นี่ขอโชคขอลาภให้ลูกให้หลานเนี่ยแหละไม่ได้พึ่งหวังเอาคนเดียวหรอกใครมีบุญสัมพันธ์กันก็ขอให้ FC แฟนคลับทุกคนได้ร่วมกันนี่แหละขอโชคลาภบารมีใหญ่ๆเด้อวันนี้ได้นำแป้งโบราณมาถวายละปะแป้งแต่งโฉมให้ใหม่ให้เด้อวันนี้แม่เอ้ยขอให้สำเร็จทุกประการนะบันดาลขออาราธนาอัญเชิญเด้อ
เขียนให้เขียนให้ชัดๆเด้อ
ให้แจ้งให้ชัดถนัดตาได้แม่นๆตรงๆให้ได้สมสื่อสมลือคือหมอรัฐคนนี้เด้อ
ได้ยินแต่สาลือเด้อแม่บ่เคยมาก็มาเด้อผู้ค้าบ่เคย
มีแต่ผู้เฮ็ดตำวัดตำว่าได้บัดนี้ขอมื้อนี้ขอเลขลาวนำแล้วก็ขอเป็น
บุญแห่งนี้จังมาเห็นได้มากราบไหว้กับแม่
ไหว้ขอ
แม่หมอเสี่ยงเซียมซีได้ก่อนนี้ได้เลข15นะครับ ได้15
สวัสดี สาธุ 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 ขออาราธนานิมนต์เด้อ เชิญ เชิญ ขออัญเชิญ
บ่ลูบนะบ่ครับ เออ ลูบจักหน่อยนะ ข้าเพิ่นโชว์เลขให้เห็น
เออ กำลังจะขึ้น นี่ละ กำลังแล้วนี่ นี่กำลังแล้ว ขออัญเชิญเด้อ องค์พระแม่เอ้ย โปรดลูกโปรดหลาน นี่ละ อุทิศบุญกุศลมื้อวันที่ 27 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 12 กับผู้นี้ละ เห็นแต่ชื่อแต่วันนี้ก็มาให้เห็นสมณะสมตา ขออาราธนาอัญเชิญเด้อ ให้แจ้งให้ชัดถนัดตา ลูกหลานมาขอ ทางวาจากายา ขันธ์ห้า มือ 10 นิ้ว วัดมันยังขึ้นตรงนี้แล้ว นี่กำลังแล้ว
เห็นตัวใดบ่
เดี๋ยวกำลังขึ้นอยู่
โทษเด้อ โทษเด้อครับ
กำลัง เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ขึ้น อือฮึ ทั้งสองข้างเข้าไป นี่ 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 นี่
อ๋อ เดี๋ยวถามป้าแตนให้นะคะ จ้า จ้า จ้า
เนี่ย
จ้า อ๋อ เป็นอันเขาโฆษณาให้เนาะ จ้า โฆษณาครีมอะไร ครีมมันทุ่งอะไรนะ อ๋อ อ๋อ สปาน่ะเนาะ อ๋อ จ้า จ้า จ้า
เนี่ย ยังกดไม่ขึ้นอยู่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
จ้า
เห็นกันไหมครับ